ยังต่อกันที่ความร้อนแรงของการเลือกตั้ง 66 นะฮะ เพราะว่าหลายโพลออกหมายเพื่อไทยก้าวไกลเขาน่าจะได้อะไรเยอะหน่อยนะฮะ อาจจะจับขั้วจับมือเป็นรัฐบาลกัน และทีนี้มีเอี่ยวกับพลังประชารัฐเป็นดีลลับหรือเปล่าเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะ ส่วนเรื่องนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะฮะ ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ข่าวการเมืองคึกคัก เบียดแซงมาพร้อมๆกับข่าวฉลองสงกรานต์ นโยบายหาเสียงของพรรคการเมือง จุดประกายสร้างความหวังให้ประชาชนออกมาไม่หยุดไม่หย่อน ล่าสุดนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังลุ้นว่า จะทำได้หรือทำไม่ได้ถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล คือเป็นประเด็นที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองติดตามว่าอย่างนั้นเถอะ เราจะขีดเส้นใต้เห็นว่าแนวโน้มเนี่ยมันน่าจะออกมาเป็นยังไง จะไปต่อได้หรือแท้งก่อน เมื่อวานนี้มีมุมของความห่วงใย จาก ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง สภาพัฒน์ ที่หัวข่าววันนี้บอกธปท.กระทรวงคลังห่วงเงินดิจิตอล 10,000 ได้ไม่คุ้มเสีย วอนประชาชนช่วยกันคิด ที่ว่าวอนประชาชนช่วยกันคิดคนวอนคือนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์บอกวันนี้ให้หน่วยงานด้านเศรษฐกิจการเงินการคลังเข้ามาชี้แจง จริงๆก็ไม่อยากไปอะไรกับเขาหรอก เพราะเป็นเรื่องหาเสียงของแต่ละพรรค วันนี้เนี่ยมาพูดคุยกันถึงการรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลัง และการใช้จ่ายประเทศที่ผ่านมา ซึ่งพุ่งเป้า ไปยังผู้ที่เดือดร้อน ทำให้เกิดรายได้ไม่ใช่ให้เงินอย่างเดียว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่ร่วมกันทำมาแล้วช่วยบรรเทาความเดือดร้อนไปได้มากพอสมควร นายกบอกว่าต้องดูเม็ดเงินว่าจะทำอะไรได้อีก งบปี 2567 เนี่ย ตั้งไปแล้วนะ แล้วถ้าจะไปแก้ไขอะไรก็ต้องไปแก้กันในสภาหน้า จะทำอะไรใหม่ๆก็ต้องคำนึงว่าเรามีทรัพยากรอยู่เท่าไหร่ จะดูแลใครได้บ้าง จะดูแลได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือหลักๆที่นายกอธิบาย นักข่าวก็ถามนายกว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการคลังเนี่ย เขามีข้อเสนอห่วงใยอย่างไรไหม นายกบอกว่า เขาขอให้ระมัดระวัง เรื่องความมีเสถียรภาพ ของสถานะการเงินการคลังของประเทศ ฟังอย่างนี้เนี่ย คอการเมืองเขาก็บอกว่าโอ้นายกมีหมวกสองใบนะครับ ใบหนึ่งเนี่ยในฐานะนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลรักษาการ ก็ชอบธรรมที่จะเชิญธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังหรือสภาพัฒน์มาหารือ ว่านโยบายของพรรคการเมือง เป็นยังไง ไหวหรือไม่ไหว แต่ว่าอย่าลืมว่า หมวกอีกใบนึงเนี่ย ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย ที่เป็นผู้เสนอนโยบายนี้ การเชิญหน่วยงานทั้งสองสามหน่วยงาน มาพูดคุยแล้วออกข่าวอย่างนี้เนี่ย เท่ากับว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่สกัดนโยบาย ของพรรคเพื่อไทยคู่แข่งทางการเมืองไหม เป็นธรรมไหมที่จะออกมาในเชิงสงสัยแคลงใจแบบนี้ นี่ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นายก อีกคนหนึ่งที่ออกมาในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ งบประมาณ ก็คือดร.วิษณุเครืองาม รองนายก ดร.วิษณุบอกวันนี้เนี่ยมีการชี้แจงโดยคณะกรรมการเศรษฐกิจการคลัง ว่างบปี67ที่กำลังออกมาเนี่ย หลังจากที่หักงบประจำงบเงินเดือนงบผูกพันงบใช้จ่ายหนี้กู้ ยังเหลือวงเงินที่จะบริหารจัดการโครงการต่างๆได้ ประมาณ 200,000 ล้านบาทเท่านั้นนะ ฉะนั้นถ้าจะใช้งบตั้ง 550,000 ล้านเนี่ย จะเอามาจากไหนเว้นแต่ว่าถ้าเก็บภาษีได้เพิ่มโดยอัศจรรย์ใช้คำว่าโดยอัศจรรย์ ทีนี้พอถามว่า ถ้าจะทำนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 เนี่ย โดยใช้เงิน 550,000 ล้านเนี่ย เราจำเป็นต้องกู้ใช่ไหม นี่นักข่าวถามท่านรองวิษณุ รองวิษณุตอบว่าผมพูดไม่ถูก เพราะผมไม่รู้ นักข่าวก็ถามต่อว่าเอาถ้าจะกู้เนี่ย ก็ต้องนำ ให้สภาพิจารณาใช่ไหม หรืออาจจะนำไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความใช่ไหม ว่าจะกู้ได้เพิ่มขนาดนี้อีกไหม รองวิษณุพยักหน้า อันนี้คือทิศทางของข่าว ที่พอชี้ให้เห็นว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทย จะแท้ง หรือจะคลอดออกมาได้ ก็เอามาเล่าให้ฟัง อีกประเด็นถัดมา ที่เป็นข่าวที่ปล่อยออกมาส่งท้ายก่อนจะถึงเทศกาลสงกรานต์อันนี้ก็เป็นข่าวร้อนและมีนัยยะทางการเมือง ที่อยากให้แฟนๆขีดเส้นใต้ติดตาม คือหัวข่าวที่ไปบอกว่า ไพบูลย์แจงสามปมไม่เห็นด้วยตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกล แล้วบอกว่าถ้าบิ๊กป้อมจะเป็นนายก ขอเป็นนายกด้วยลำพังแข้งขาของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพรรคอื่นนี่คุณไพบูลย์ว่า และอีกหัวข่าวหนึ่งก็มาแนวเดียวกันบิ๊กป้อมปิดประตูแก้มาตรา112ปิดประตูผสมพันธุ์กับเพื่อไทยและก้าวไกล แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ต้องดูหลายมุม เพราะว่าที่ออกมาสวนก็มี คนที่มาสวนคุณไพบูลย์ก็คือเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละ สันติยันคำพูดไพบูลย์ไม่ใช่มติพรรค เอาเป็นว่า เรื่องนี้ไปกันคนละทิศคนละทางกันหมดเลย ร้อยเอกธรรมนัสก็มาแนวเดียวกัน กับคุณสันติ คือสวนกับสิ่งที่คุณไพบูลย์พูด ในฐานะเลขาธิการพรรค คุณสันติบอกว่าพรรคยังไม่ปิดประตูว่าจะจับมือกับใครตั้งรัฐบาล ยังพูดอะไรไม่ได้หรอกเพราะต้องรอวันหลังเลือกตั้งก่อน นี่คือข่าวที่มีนัยยะทางการเมือง ถามว่าทำไมข่าวนี้มีนัยยะทางความเมืองทำไมข่าวนี้สื่อให้ความสำคัญ ทำไมเราควรจะให้ความสนใจ คำตอบก็คือว่าเพราะเรื่องนี้ มีการวิเคราะห์กันมานานแล้วนะครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ไม่แลนสไลด์ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ โอกาสที่จะจับมือกับพรรค เพื่อไทย และพรรค ที่จะจับมือกับพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐ มีความเป็นไปได้สูง แล้วในบทวิเคราะห์ที่ว่านี้ ก็มีรายงานข่าวมาเป็นระยะระยะ ว่าได้มีการเจรจากันลับๆระหว่างเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่าไม่มีการยืนยันที่ชัดเจน ฉะนั้นพอถูกสื่อถาม คำตอบที่ได้ จากสองพรรค ก็มาลักษณะเดียวกันคือพูดไม่เต็มปากอ้อมอ้อมแอมแอม กึ่งรับกึ่งปฏิเสธแบบมีนัยยะ เหมือนตาม วิสัยของการเมืองสองหน้า ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่จะตอบว่าให้รอดูคะแนนเลือกตั้ง ใครจะได้สสเท่าไหร่ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่บอกถึงทิศทางรูปร่างหน้าตาของรัฐบาลหลังเลือกตั้งได้ในระดับหนึ่ง เพราะถ้าพลังประชารัฐ ไม่ยอมจับมือกับเพื่อไทย สูตรการตั้งรัฐบาลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าพลังประชารัฐยอมจับมือกับเพื่อไทยจริงสูตรการตั้งรัฐบาลก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ในยะทางการเมืองมันอยู่ตรงนี้ สำหรับประชาชนอย่างเราเราเนี่ย สูตรไหนก็ได้ที่ทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ มีความมั่นคงพอที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่มีรัฐบาลแบบ ฝ่ายชนะทำงานไม่ได้เพราะฝ่ายแพ้ไม่ยอม สูตรไหนก็ได้ที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ สูตรไหนก็ได้ที่คนได้มีงานทำ สูตรไหนก็ได้ที่มีรายได้ดีกว่านี้ ปลดหนี้ปลดสินได้ดีกว่าที่ผ่านมา ชาวบ้านอย่างเราเราก็หวังกันแค่นี้แหละครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ